สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อิคคิวมาเที่ยวไสครับ
พี่เที่ยวมาเที่ยวไทรงามครับ
ไทรงาม อยู่จังหวัดหยัง
จังหวัดโคราช
โอ้ โคราช โคราชอิหยังเกาะ
โคราช
โคราชบ้านใด
โคราชบ้านเอง
ไปพาย่างเมืองแหน่พาย่างเที่ยวเร็วๆโอ้ไทรงาม ไสไทรเห็นไทรอยู่บ่ต้นไทรอยู่ไส นี่รากไทรมีแต่รากใหญ่ๆ โอ้พู้น รากไทรรากไทร
ไม่ใช่หัวกันนี่พอ ไม่ใช่หัว พ่อครับถ่ายรูปไหม
ครับ พอถ่ายอยู่นี่เด้ เป็นจั่งใด